สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Eed พาเพื่อนๆลงมาเก็บผักบุ้งด้วยกันนะคะ ผักบุ้งกำลังงามได้ที่เลยค่ะ ผักบุ้งงามๆอย่างนี้ เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงต้องมาแน่นอนค่ะ เป็นปีแรกของ Eed เหมือนกันนะคะ ที่ปลูกผักบุ้งแล้วออกมาได้งามอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะประสบผลสำเร็จทุกปีนะคะเพื่อนๆ สงสัยปีนี้ฝนจะดีเกินเหตุค่ะ ผักบุ้งเขาก็เลยโดนทั้งฝนทั้งแดดค่ะ เขาก็เลยออกมางาม หน้าตางามอย่างนี้นะคะ
เด็ดผักบุ้งนะคะ ให้เพื่อนๆเด็ด ประมาณนี้ เราจะเหลือไว้ให้เขาได้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ อย่างอันนี้เขาก็กำลังจะเกิดใหม่นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้
ปีนี้ฝนดีจริงๆค่ะ ฝนดีก็ดีกับพืชผักของเรานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดดีเกินไป <laughs> มันก็เป็นพิษเป็นภัยกับพืชผักบางชนิดเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามะเขือเทศของ Eed เนี่ยเริ่มจะติดเชื้อราไปหลายต้นแล้วค่ะ เพราะเราต้อง ดูกันต่อไปค่ะว่าจะเหลือมะเขือเทศให้เก็บหรือเปล่า น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ มะเขือเทศกำลังออกดอก ลูกระย้วยระยาเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็มีผักบุ้งให้เราได้เก็บ เดี๋ยวก็คงต้องรีบเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหนาวก็เริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวผักบุ้งเขาจะตายนะคะ เขาไม่ชอบหนาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะต้องรีบเก็บไปผัดแล้วค่ะ เก็บไปผัดเองแล้วก็เก็บฝากเพื่อนๆไปชิมกันคนละกำสองกำค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า Eed ปลูกได้ไม่เยอะ ปลูกแค่แปลงเดียวค่ะ พื้นที่น้อยค่ะ พื้นที่จำกัดเราก็เลย ลงผักทุกอย่างเลยค่ะ เอาแค่ได้เก็บกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอชื่นใจแล้วค่ะ โอเค เราได้ผักบุ้งกำใหญ่ไปผัดแล้วค่ะทีนี้ พอแล้วค่ะ ไปจัดการผัดกันได้เลยค่ะทีนี้ ผักบุ้งของเราเขียวอย่างงามเลยค่ะ สดใหม่ปลอดสาร อยากกินเมื่อไหร่ก็แวะมาค่ะ ความสุขในสวนน้อยๆของเรา แล้วก็ไปตัดพริก เอาไปใส่ผัดผักบุ้งด้วยนะคะ พริกอยากจะบอกว่าเผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่แล้วก็เผ็ดด้วยค่ะ สงสัยจะตั้งชื่อให้ว่าเป็น super hot แน่ๆเลยค่ะ พริกพันธุ์นี้นะคะ จัดจานใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย เราก็เตรียมลงกระทะเลยค่ะทีนี้ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เตรียมตัวหม่ำเลยค่ะทีนี้ มาได้จ้า มากินผัดผักบุ้งไฟแดงนำกันจ้า